สวัสดีท่านบรรยากาศดีดีวันนี้ผมจะมานำเสนอร้านลับอีกร้านหนึ่งแต่สถานที่เขาใหญ่มากนะมี PR เป็นน้องแมวเป็นร้านคาเฟ่น่านั่งมีกิจกรรมดีๆนะครับ ใครที่อยู่ตรงโซนบางบ่อห้ามพลาดตาม CHANAVEE มาได้เลยนะฮะแล้วบุกจากพระประแดงมาที่นี่ ไกลแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหาขอให้มีคนแนะนำมาและร้านน่านำเสนอก็จัดไปนั่นเอง Baboya Cafe นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูบรรยากาศในร้านกันร้านเขาไม่เล็กร้านเขาใหญ่มากถ้าเอารถมาโอ้โหเป็นสิบเป็นร้อยคันก็มีที่จอดไม่ใช่ปัญหาตาม CHANAVEE มานะกดได้เลยปึ้งจบเลื่อนสวัสดีน้องเชอครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเชอพี่ CHANAVEE อยู่ที่ร้านอะไรครับเนี่ย
อันนี้ชื่อว่า Baboya Cafe นะคะ
อ๋อเดี๋ยวขอสอบถามรายละเอียดก่อนพี่เคยมาวันอาทิตย์ลืมดูรายละเอียดร้านปิด
ใช่
ร้านเราเปิดวันไหนบ้างเอ่ย
เราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เวลา 8 โมงปิด 5 โมงเย็นค่ะ
อ๋อคือ8 โมงเช้า5 โมงเย็นเลิกงานก็แวะมานิดนึงก็ได้
ใช่ค่ะ
เฮ้ยปกติร้านเราเป็นร้านแนวไหนเอ่ยเป็นคาเฟ่หรืออะไรยังไง
เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นบริษัทด้วยค่ะ
อ๋ออุ้ยแต่คือจัดร้านน่านั่งอ่ะพี่นึกว่าจะเป็นร้านเล็กๆโล่งมากเลยอ่ะพี่ถามนิดนึงแล้วนี่มันคืออะไรทำไมโอ้โห เฮ้ยจัดร้านสวยอ่ะสวย
ก็มีมุมให้ลูกค้านั่ง relax ค่ะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูป แล้วก็ในส่วนของมีอีกกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยค่ะ
กิจกรรมอะไรเอ่ย เห็นอ่ะจานสีพู่กัน
ใช่ค่ะ ก็จะมีให้วาดภาพระบายสีนะคะ แล้วก็ร้อยลูกปัดค่ะ
อ๋ออันนี้คือกิจกรรมภายในร้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลูกค้าสามารถมานั่งวาดรูปที่ร้านได้เลย
อ๋อเนี่ยโอ้โห basic มากแบบราคาเบเบเลยอ่ะ โอ้แล้วดูที่นั่งเลยพระเจ้า อ่ะอันนี้ร้านเราเปิดมานานยังครับเนี่ย
จริงๆ บริษัทเปิดมาได้ 4-5 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าในส่วนของคาเฟ่เปิดได้ไม่ถึงปีค่ะ
อ๋ออุ้ยแต่ร้านทำไมมันน่านั่งจังแต่ไหนอ่ะ PR ประจำร้านอยู่ไหนครับเนี่ยผมได้ข่าวว่ามีน้องแมวอยู่ว่าไหนอ่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ
เอ้านี่ใช่ไหมโหได้ feel มากอันนี้ชื่อน้องอะไรครับน้องเชอ
ชานมค่ะ
เป็นเด็กชายเด็กหญิงครับ
ผู้ชายค่ะ
เด็กชายชานมนะฮะอันนี้น่าจะเรียกว่าลายสลิด เรากำลังทำสารคดีชีวิตสัตว์โลกนะท่านผู้ชมนะครับนะเชื่อง อันนี้เล่นกับน้องได้เลยใช่ป่ะ
ได้เลยค่ะ
ทุกจุดในร้านเราสามารถเซลฟี่ได้ใช่ไหมครับ
ต้องค่ะ
เลิศสแมนแตนโอ้โหดูน้องเชื่องมาก <laughs> อ่ะ แต่พี่รู้สึกแบบบรรยากาศมันวันนี้อากาศมันร้อนเหลือเกินน้องเชอ
ใช่
ไหนตรงโซนคาเฟ่อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่ทางด้าน
อ่ะตามน้องเชอไป คือผมอยากจะเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายผมมาก อุ้ยโต๊ะอย่างนี้มันคือมาแบบเป็นกรุ๊ปทีมงานมาประชุมได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรครับน้องเชอ
น้องเดียค่ะ
น้องเดีย โอ้โหน้อง นี่เมนูร้านเราทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ถ้าพี่ไม่มีเงินสดที่นี่มีสแกนได้ไหม
สแกนได้ค่ะ
อ๋อนี่สแกน QR code mobile banking ได้ไม่มีปัญหา โอ้วันนี้ผมจะกินให้เบาหวานขึ้นตาเลยขอเมนูนะเครื่องดื่มที่ขายดีที่สุดในร้านให้พี่หน่อย
เมนูของเราจะเป็นเฉาก๊วยลูกนิมิตนะคะ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยพี่อยู่คาเฟ่ไม่ได้อยู่วัด
อ๋อ เฉาก๊วยลูกนิมิตของเราจะเป็นทำมาจากเฉาก๊วยให้มันเป็นลูกใหญ่ๆนะคะเป็นชื่อเรียกเฉยๆใช่
ทำจากเฉาก๊วยไต้หวัน อ๋อคือลูกมันใหญ่เราก็เลยตั้งชื่อลูกนิมิต
ใช่ค่ะ
เฮ้ยผมทำรายการมาเป็นพันๆตอนทั่วทิศทั่วไทย ใครเป็นคนตั้งเนี่ยไอ้ลูกนิมิตเนี่ยพี่อยากรู้มากเลย
คือตั้งเอง
เชิญคนตั้งเฮ้ยยกนิ้วมาชื่อนี้เด็ดมากอ่ะเอาให้พี่
ใช่
CHANAVEE หนึ่งแก้วเลยจัดมาเลย นี่นะท่านดูนะ คือมีราคาบอกหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนั่งถามนะเท่าไหร่ครับกี่บาทกี่บาทครับน้ำคงไม่ต้องอ่ะ โอ้โหพี่ว่านะเคยนับไหมเป็นร้อยเมนูแล้วมั้งเนี่ย
ไม่เคยนับ
ยังไม่ถึง
เพียบอ่ะ โอ้มีวอฟเฟิลอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้โห เฟรนช์ฟรายแล้วก็มีไก่ป๊อปก็มี เลิศมากอ่ะท่านดูนะ โอ้โหสโคน โอ้โหน่ากินไปหมดเลยอ่ะแก้วที่พี่ถืออยู่เนี่ยกี่บาท
60 บาท
basic มาก ได้กำไรแบบนี้ถามจริง
ได้ค่ะได้กำไรค่ะ
อ๋อ นี่คือชื่อเมนูชานมนะเป็นชานมอะไรครับเนี่ย
ชานมไข่มุกลูกนิมิตค่ะ
ชานมไข่มุกลูกนิมิต
ใช่ค่ะเป็นใบชาแท้จากไต้หวันนะคะ
ขออนุญาตถอดแมสนะใครใส่แมสแล้วกินได้ทำให้ผมดูด้วย <laughs> กลิ่นสะอาดดิ คือผมเป็นโรคภูมิแพ้ขั้นรุนแรง FC ที่ติดตามผมจะรู้ หอมหอม โอ้ ย้ำนะผมกินจ่ายตังค์นะผมบอกไว้ก่อน สั่งกี่สิบแก้วก็ เป็นรสนี้ใช่ไหม
ใช่
แก้วละ80พี่ก็ซื้อถ้าได้รสนี้นะย้ำก่อนเฮ้ยอร่อย
ใช่อันนี้เป็นสูตรจากไต้หวันเลยค่ะ
อ๋อของร้านเราเลย
ใช่ค่ะสูตรจากไต้หวัน
อ่ะแต่ไม่ต้องกลัวนะน้องเชอเตรียมช้อนมาให้ผมแล้วแต่ผมต้องดูดน้ำก่อน
ใช่
ตอนแรกอ่ะพี่นึกว่ามันเป็นเหมือนชาไข่มุกแต่มันขยายใหญ่แต่บอกก่อนไม่ใช่นะ
ค่ะ
มันเป็นเฉาก๊วยไต้หวัน โอ้โหมาขออนุญาตก่อนนะ อุ้ย เฮ้ยมัน เหมือนนินน่ะ เหมือนนินที่เจียแล้วมันเหมือนพลอยอู้ เลิศอ่ะ มันเหมือนแทบละลาย
ใช่
แต่ได้สัมผัสความหนึบหนึบนิดนิด
ใช่ค่ะ
ลูกเล่นดี ไอเดียเอาไป10ไปเดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแบบถ่ายทำบรรยากาศรอบๆร้านก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ยแต่ร้านน่านั่งมากและย้ำนะครับในนี้เขาเปิดแอร์นะ คือถึงแม้ว่าเขาจะโล่งใหญ่ขนาดไหนที่นี่ก็เย็น เลิศมากอ่ะ เราไปดูรอบๆร้านกัน PR ประจำร้านนะครับชื่อชานมสามารถเล่นกับน้องได้เลยไม่ใช่ปัญหา นะไปทางนี้ดีกว่า จริงๆเขาเปิดเพลงให้ฟังนั่นแหละแต่เนื่องจากเดี๋ยวเราจะโดนลิขสิทธิ์ก็เลยเปิดเป็นเพลงบรรเลงเอานะฮะ เบาะนุ่มๆ เป็นแนวไม้ก็มีจะไม่เหมือนกันนะผมบอกไว้ก่อน This is a sofa พระเจ้า โอ้ นุ่มมากท่านจะมาคนเดียวมากับคนรักมากับครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ผมนำเสนอที่นี่ได้เลย นะครับหรือท่านจะเอาแบบโน้ตบุ๊กมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้ก็พร้อมให้อีกเช่นกัน นี่ที่นั่งเด็กเฮ้ยเซลฟี่ได้นะตรงนี้เนาะเฮ้ยสวยสวย <laughs> สวยสวย ตรงนี้ก็ได้ใช่ป่ะอ่ะไปดูตรงนี้หน่อยอันนี้แบบแนว soft ๆเรียบๆสีนวลๆขาวๆ โอ้โห เซลฟี่กระจายอ่ะเป็นผมอ่ะ มาตรงนี้สักหน่อย อ่ะไปแนวแคมป์มั่งแคมป์ฮะ โอ้โห คืออุปกรณ์พร้อมอ่ะ สวยสวยอ่ะไหนลองนั่งหน่อยสิ ผมไม่ได้อยู่ที่ป่า <laughs> ผมอยู่ Baboya Cafe โอ้ยเลิศมากเอาโซฟานี้หน่อย ชวบ โอ้ยนุ่มมากพระเจ้าเอ้ย แอร์ ตัว big big 6ตัว แอร์ตัวใหญ่มาก คือเข้ามาในนี้อ่ะคนละโลกอ่ะข้างนอกเลยพระเจ้าเอ้ย นะ อ๋อเขามีมุมขายของอะไรด้วยเนี่ยใช่ป่ะ ไอตรงนี้ก็คือโซนกิจกรรม อ่ะ เลิศมากเลิศเลิศเลิศ สวยอ่ะ อันนี้คือแนวท่านมาเป็นกรุ๊ปนะเข้ามาประชุมมาอะไรตรงนี้ได้สัมมนาตรงนี้ได้ ไม่ใช่ปัญหานะ โอ้โห คือเขาก็มีของกินเล่นให้ท่านด้วยเช่นกันนะ โอเคมากโอเคมาก นะ มานี่อีกแล้ว แมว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  อ๋อชานมว่าไงลูก อ่ะหันหน้าให้กล้องลูก ว่าไงลูก PR ประจำร้านนะฮะถ้าท่านมาแล้วไม่เจอว่าท่านยังมาไม่ถึงนะฮะ อ่ะ ไปหาน้องเชอกัน อีกรอบหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวเราจะมาถามน้องเชอนะว่าในนี้นะครับเขามีอะไรบ้าง นะฮะ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวรบกวนน้องเชออีกครั้งน้องเชอครับ ตรงนี้รู้สึกน่าจะเป็นเรื่องโซนช้อปปิ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยของเรามีช้อปปิ้งอะไรได้บ้างครับเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นวัตถุดิบที่เรา นำเข้าจากประเทศไต้หวันนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ เป็นใบชาแท้จากไต้หวัน100%เลย
อ๋อนี่คือแพ็คสุญญากาศมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์บริษัทจะเป็น อย่างที่พี่ได้ทานไปอะค่ะ ก็จะเป็นใช้ชาสองตัวในการทำชานมค่ะตัวอัสสัมแล้วก็เออเกค่ะ
อ๋อตัวไหน เฮ้ย
ใช้สองตัว
200 กว่าบาทเองเหรอ
ใช่ค่ะทำชานม
เฮ้ยแต่หอมอร่อยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าใบชาของเราไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ ก็จะได้ความออร์แกนิก แล้วก็ตัวอัสสัมนะคะจะให้ความหอมของใบชา ส่วนตัวเออเกจะให้ความหอมของกลิ่นมะกรูด ที่ลูกค้าดื่มไปแล้วแล้วมีความเข้มของชาค่ะ จะมาจากตัวอัสสัม
อ๋ออัสสัม black tea เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ส่วนตัวเออเกจะให้ความหอม
โอ้โห แต่แพ็กเกจเขาสุญญากาศเลยเพราะฉะนั้นท่านได้ไปท่านได้ของใหม่ๆแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่ชาหอมจังกำลังจะถามเลยว่าชาอะไร
ใช่
ก็คือมีให้เราซื้อไปได้เหมือนกัน
ซื้อไปลองทำได้เลยค่ะพร้อมมีสูตรแนะนำให้ด้วย
อ๋อแถมเขาเรียกว่าแถมสูตรดีกว่า
ใช่ค่ะแถมสูตรให้
อ๋อ เฮ้ยดีดีดีกำลังจะถามอยู่เลยเอาชาจากไหน เอาไปจบรายการไหนหน้าเคาน์เตอร์เดี๋ยวนะ PR คือ PR เราจะเดินแคทวอล์ก
ใช่
เนี่ยครับที่เราแคทวอล์กของจริงคือแมวเราเดินนะ อ่ะตรงนี้เลยนะ น้องเชอฝากร้าน Baboya Cafe บางบ่อให้ท่านผู้ชมหน่อย
ค่ะก็ฝากร้านคาเฟ่บาโบย่าด้วยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0981473160 ค่ะ
ถ้าขี้เกียจออกจากบ้านฝนตกแดดออกสามารถสั่งผ่านแอปอะไรได้บ้างครับ
LINE MAN ค่ะ
ค้นหาคำว่า
Baboya Cafe ได้เลย
แล้วรอไรเดอร์วิ่งส่งหน้าบ้านท่านเลยนะครับจ่ายเงินอย่างเดียวรับของไปเลยยังไงวันนี้พี่ขอบคุณนะที่อนุญาตให้เรามาทำรายการที่นี่และย้ำ
ได้
อร่อยมากกับเมนู
ชานมไข่มุกลูกนิมิตค่ะ
มาชิมลูกนิมิตกันแล้วผมบอกเลยทุกท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของคาเฟ่ลับๆนะครับบรรยากาศดีๆที่บางบ่อเรานั่นเองนะฝากไปด้วยนะครับนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับน้องเชอจบที่ร้านอะไรครับ
Baboya Cafe ค่ะ
มานี่แหละมานี่แหละนะนี่ชานม <laughs> มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเมนูเด็ดๆร้านลับๆดีๆเจ๋งๆน่านั่งแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เขาจะแคทวอล์กไปทั่วร้าน
ใช่ค่ะ
<laughs> แคทวอล์กของจริงเนี่ยแคทวอล์ก นะ อ่ะ สวยสวย